หลายว่าลงกนาเจ้าแล้ว
น้ำมันสอง สองคอยสองคอยก็ได้
ว่ามันสามารถเอาใส่ได้เบิดละหน้าตา เรื่องเอาใส่ได้เกี่ยว ทัวร์ตัวน้องมันบ่ผ่านนั่นคือ
ไปก่อน
ว่าคนละช่องเลย ว่ากันเลย แม่นบ่พี่น้อง
ต้องเจ้ามุนหนุนมีหนีแต่ก็ใส่เบิดกับเจ้า
สักเว้ย
ปลากุ๊บปลาเขียดแต่ก็ใส่เบิด เขาก็ได้
เปิดสร้างรายได้ได้แล้ว
ไปทำงานอย่างเดียว
ช่อง ดี ดี อาร์ สาวดา channel เปิดสั่งรายได้ได้แล้ว
ดีใจไป
ดีใจนำข่อยบ่ ดีใจกับผมไหมครับ บัดนี้แหละจะเป็นยูทูบเบอร์ตัวจริงกำลังรอพินอยู่
เก็บเหรียญก่อนไปถึงสิบเหรียญสิบเหรียญถึงจะ
ตอนนี้เก็บเหรียญก่อนสิบเหรียญ ช่องสาวดานะ ช่องผมยังไม่ผ่าน คราวนี้แหละคราวนี้แหละจะได้รู้ว่า ได้จริง
แต่เงินเดือนก่อนแรกกูสิ
เพราะว่าผมยังไม่ผ่านนะเนี่ย
ให้แม่คอยก่อนเลย คอยให้แม่คอย
สาวดาไลฟ์สดวันเดียวผ่าน
ซื้อนมกินก่อนเลยอันดับแรก
สาวดาไลฟ์สดวันเดียวผ่าน
โทรไปให้แม่อยู่ แล้วบอกเขาโทรแต่เมื่อวาน อีเมลเราบ่จักเออ อีนอนเนาะ
หัวสร้างหัวรถ แม่ผู้เดียวก็ใส่เล่าตัว ใส่เล่าของบ่ได้ว่าเด้
เงินเดือนออกก่อนแรกพี่น้องสาวดาสิให้ยายเลย
อื่น อื่นบ่จะปานใดหากินได้อยู่
ให้ยายยายไปซื้อนมกินก่อนเลย
ถ้าใจก็ยังอยากมาอยู่นำตัว
สมมตินะถ้าได้สามหมื่นให้ยายเลยสองพัน <laughs> สองวันพี่น้อง
เธอคุยกับใครไม่ใครคุยกับเธอแล้ว
เออยาแล้วเธอก็เปิดจนแล้วก็มีคือเรา